ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมพาทุกคนเนี่ยมาแล้วมันมีชื่อว่า Work at Pizza Place นะครับทุกคน วันนี้นะครับผมก็มาเล่นอีกรหัสหนึ่งเนาะเป็นอีก ID หนึ่งว่าเป็น ID สำรองทุกคน ซึ่งเราเนี่ยได้รับหน้าที่นะครับผมเป็นแคชเชียร์เองนะครับทุกคนซึ่งแคชเชียร์เนี่ย เตะได้ไหม คนมา คนนี้เนี่ยเขาต้องการอะไรเอ่ย เขาต้องการอะไรอะ ถามลูกค้าก่อนเนาะว่าลูกค้านี่คือคำสั่งของฉัน อันนี้ปะ นั่นแหละอันนี้แหละโอเคครับผมขอบคุณ เดี๋ยวฉันไปรอนะ โอเคครับโอเคครับ โอเคครับทุกคนกด ดูซิลูกค้าเขาต้องการอะไร ฉัน อ๋อเนี่ยนี่ เยี่ยมมาก ฉันไปนั่งรอที่โต๊ะนะ อะไรเนี่ย ผีดิบ อะไรวะ เอ้า อะไรอะ นั่น โอเคครับทุกคนมาโคนต่อไปเนาะ ชอบพิซซ่าแบบไหน ถามไปงี้ดีกว่า เฮ้ยฉันอีกแล้ว ฉันอีกแล้ว โอเค คนนี้ล่ะต้องการอะไร อยากกินอะไรเอ่ย ฉันต้องการเวลาตัดสินใจแป๊บหนึ่งนะฉันกำลังคิดอยู่ฉันจะกินอะไรดีเอ๊ะคนนี้ก่อนคนนี้ดีกว่าคนนี้มาใหม่ สวัสดีก็อยากกินอะไรเหรอ ฉันพร้อมแล้วอันนี้ดีกว่า ไปละไปละ โซนนี้เราก็จะเป็นโซนทำอาหารนะครับทุกคน ซึ่งเราก็จะต้องมาทำอาหารเนาะ ปรุงอาหารแหละทุกคน ทีเนี้ยอาหารมันก็จะถูกส่งเข้าไปในตรงนู้นเนาะทีเนี้ยเราอยู่ในโซนของปรุงอาหารใช่ไหมครับทุกคนทีนี้มันก็จะมีโซนแคชเชียร์โซนของผู้จัดการนะครับผมแล้วก็มีโซนนักมวยด้วยเนาะนักมวยพิซซ่า มันมีหลายโซนเนาะนะครับทุกคน เราต้องกดเนาะ ตอนนี้คือมีชีสอยู่80กว่าอันเนาะแล้วก็มีมักกะโรนีป่ะ ผมไม่แน่ใจนะอันนี้เป็นมะเขือเทศแหละ ทีนี้เราก็สามารถที่จะมอบได้เนาะแต่ว่าเราขอไปมอบดีกว่า ทีนี้มันก็จะมีพวกกิฟต์ของขวัญด้วยเนาะแต่ว่า เราจะต้องเสียเหรียญไว้เนาะทุกคนแต่ตอนนี้ผมไม่มีสักเหรียญเนาะตอนนี้ผมก็เลยไม่สามารถซื้อได้ อันนี้ก็น่าจะเป็นโซนนักมวยนะ เออ ใช่ โซนนักมวย โอเค ได้เงินมา300กว่าบาทแล้วทุกคน ก็ ถามว่าเยอะไหมมัน ก็เยอะใช้ได้อยู่นะครับทุกคน มาขับรถหน่อย ขับรถหน่อย ไม่ดีกว่า ไม่ขับดีกว่า เพราะรู้สึกว่าขับแล้วมันรู้สึกมันจะแย่กว่าเดิมทุกคน ผมก็เลยรู้สึกว่า งั้นไม่ขับดีกว่า ที่น้อง อันนี้ก็จะเป็นรถพิซซ่าขนาดแบบใหญ่เนาะทุกคน น่าจะพอแบบ ส่งพิซซ่าได้หลายอันอยู่ มา อันนี้คือส่วนคนขับมาทุกคน ที่นั่งของคนขับมา ชนเพื่ออะไรเนี่ย โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะต้องไปที่ตรง ลูกศรนะครับทุกคน ทีเนี้ยมันก็จะมีโซน อ่ะ คือตอนนี้ผมพาทุกคนเนี่ยมาดูแคชเชียร์เนาะ แล้วก็ ดูอะไรนะ ผู้เอสโซนของผู้จัดการผมยังไม่ได้ดูเลยว่ะทุกคน เดี๋ยว เราจะดูกันครับผมว่าโซนผู้จัดการเนี่ยเป็นยังไงเนาะ โซนผู้จัดการอยู่ไหนวะ หาก่อน หาก่อน นี่นะครับทุกคนก็คือจะเป็นส่วนผู้จัดการเนาะ ซึ่งผู้จัดการเนี่ยจะต้องเสีย Robux ครับทุกคนเพื่อที่จะเป็นผู้จัดการเนาะ นะครับทุกคนเนี่ยพิซซ่าเนาะ คือเขาจะมีการทำงานเป็นกระบวนการเลยเนาะ คือแบบเอาพิซซ่ามานี่เนาะเพื่อแล้วก็ตอนเวลาขับพิซซ่าเนี่ยก็อยากให้ตกเนาะทุกคน อันนี้คือเราค่อยๆขึ้นไปเนาะทุกคน แล้วคือแบบ มันติดเลยอ่ะ มันติดเลย โอเคครับทุกคน ตอนนี้คือกลับมาแล้วเนาะทุกคน ก็ออกไปก่อน ออกไปก่อน มา เปิดร้านใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะ ทีนี้มันก็จะมีพวกนี้ขึ้นมาเนาะ ก็คือมีพวกน้ำ มีพวกชีส มีพวกอะไรต่างๆเนาะ ซึ่งเราก็จะต้อง เก็บเนาะให้มันครบตามจำนวนที่เขาบอกมา เดี๋ยวลองดูซิว่าถ้าเกิดเราโดนน้ำเราจะตายไหม โอเคครับผมไม่ตายเนาะทุกคน ไม่ตาย ยินดีต้อนรับฉันจะช่วยได้อย่างไร ฉันต้องการขายของ <laughs> เข้าใจแล้วคุณอยากขายอะไร ขายกำแพงได้ไหม อยากขายจริงๆอยากขาย ถ้าขายปุ๊บเรารวยเลยไงถ้าไม่ขายแล้วก็จนเหมือนเดิม รู้สึกว่าตอนนี้นะผมเราจะยังอยู่ในโซนพิซซ่าเนาะซึ่งถ้าเราเนี่ยได้รับเป็นอะไรนะ เป็นคนส่งพิซซ่าเนี่ยเราก็จะต้องมาส่งตามบ้านหลังพวกนี้เนาะทุกคน สมมติว่าเขาบอกว่าหลังที่สองเราก็เป็นหลังที่สองทุกคน ซึ่งมันน่าจะมีลูกศรบอกอยู่นะใช่ใช่ใช่ คือมันจะมีลูกศรบอกอยู่ว่าแบบลูกค้าอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีบอกหมดเลย ทีนี้โอเคอันนี้บ้านหลังไหนก็ไม่รู้กันคนแต่คิดว่าเอาเนี่ยบ้านหลังที่ห้า แต่เราไม่ได้โฟกัสว่าเราจะต้องมาพักที่บ้านอย่างเดียวนะคือเราจะต้องโฟกัสที่ว่าเราอะ จะเสิร์ฟอุ้ยนี่ไงคน เราจะมาเป็นผู้ผลิตสินค้ากันเนาะทุกคน ทุกคนกดกดกด กดก่อนเลยเนาะทุกคนกดกดกด เพราะว่าเราต้องการให้จำนวนมันได้เยอะนะครับผมทุกคนแต่อย่าเยอะเกินไปนะบางทีเดี๋ยวอาจจะตกกลางทางได้นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกดแบบพอประมาณเนาะทุกคนพอพอพอก่อน แล้วเราก็กดเนาะมันเป็นบล็อกคล้ายๆบล็อกทุกคนคล้ายๆบล็อกเลย ทีนี้เราก็จะเอาไปใส่ที่รถทุกคนแต่ว่ารถอยู่ตรงนู้นเนาะทุกคนเดี๋ยวค่อยๆไป ทีเนี้ย พอเราเอารถ เข้ามาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถ เอาของพวกนี้แหละไปส่งได้เนาะ แล้วก็เอาไปผลิตสินค้าได้ด้วยเนาะใช่ใช่ใช่ เอาไปผลิตสินค้าได้เนาะทุกคน แล้วก็ มันจะมีจำนวนบอกอยู่นะว่าแบบเราเหลืออะไรยังไงบ้างเท่าไหร่เนาะทุกคน รู้สึกว่าตอนนี้ของเยอะมากๆเลยทุกคนตอนนี้คือ ของมันเต็มคลังหมดแล้วทุกคน รู้สึกว่าตอนนี้ครับผมจะเป็นผู้ผลิตเนาะทุกคนแล้วก็ นี่คือเงินที่ได้มาทุกคน345 บาท ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะอยู่แหละคุณผู้ชมได้มาเกือบพันละนี่ ก็เอาแบบว่าสำหรับคลิปนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้ทุกคนก็มาเป็นพนักงานพิซซ่าเนาะมาทำงานที่ร้านพิซซ่า โคตรสนุกเลยทุกคน ใช่สนุกมากๆสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับ